คือการ ล่มสลายของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยหรือการกลับฟื้นคืนมาไม่ได้ของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย มันเห็นได้ชัด ฐานที่มั่นทางภาคใต้เนี่ยแตกกระจายไปหมดแล้วอันนี้ชัดเจน ใช่ไหมจะรวบรวมผู้คนยังไงภายใต้สโลแกนคุณจะไป ขุดเอาคุณอภิสิทธิ์กลับมา เอาคุณชวนมาเป็นคนอะไรมัน มันเลยไปแล้วถ้าถามผมเนี่ยมันเลยไปแล้วผมไม่ได้มีอะไรนะคือ
ค่ะ
กับคุณชวนเนี่ยชอบกันมากนะผมบอกก่อนนะ
อืม
เจอครั้งที่แล้วเจอที่สภาโอ้ยคุยกันเป็นครึ่งชั่วโมงเลยนะเออคุณอภิสิทธิ์นี่ก็ด้านกันนะตอนคุณอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง เนี่ยผมยังเคยไป ไปตอนที่ไปสหประชาชาติไปนิวยอร์กยังเคยไปทำข่าวด้วยซ้ำไป
รายการฟังหูไว้หูก็มีโอกาสคุยกับคุณอภิสิทธิ์เหมือนกัน
ใช่ใช่คือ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 เราไม่ได้ไปดูหมิ่นดูแคลนอะไรหรอกนะเพียงแต่ว่า
ค่ะ
พรรคการเมืองมันก็มีอายุของมัน แล้วก็มีภารกิจของมันถ้าถามผมเนี่ยภารกิจของพรรคประชาธิปัตย์หมดแล้ว
ค่ะ อืม
แล้วก็หลายๆอย่างมันก็ไม่ได้มีอะไรที่จะจูงใจแล้ว
ค่ะ
นะจะเป็นตัวแทนฝ่ายไหนมันก็ไม่ชัดเจนแล้ว เป็นตัวแทนฝ่ายอนุรักษ์นิยมมันก็ไม่ใช่
ค่ะ
เป็นตัวแทนฝ่ายเสรีนิยมก็ไม่ใช่ เป็นตัวแทนฝ่ายเสรีนิยมใหม่ก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยมันก็คือหมดบทบาท
อืม